ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเร่งที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ทางด้านของพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขค่ะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ออกมาเปิดเผยผลงานงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เร่งเข้าไปแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน โดยมีเรื่องที่จะร้องเรียนมากที่สุดเลยนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขค่ะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะ โดยท่านบอกว่าภายใต้การทำงานของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ได้นำนโยบายรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติ โดยดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอ และแก้ไขปัญหาชุมชน สังคมมีความสงบเรียบร้อย โดยมอบหมายให้พลตำรวจโทประจวบ ขับเคลื่อนโครงการโดยในปัจจุบันเนี่ยมีเครือข่ายของประชาชนแล้วเนี่ยนะคะ ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม คนค่ะสำหรับผลการปฏิบัติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการมาเนี่ยนะคะ ก็คือวันที่ หนึ่ง มีนาคม จนถึง สามสิบ กันยายน ได้รับรายงานปัญหาที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากที่สุดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบหก เรื่อง และได้ติดตามขับเคลื่อนเร่งรัดให้หน่วยงานดำเนินการแก้ไขปัญหาเสร็จสิ้นไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เรื่องด้วยกันพลตำรวจโทประจวบบอกนะคะว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ จะเพิ่มความเข้มข้นในการขับเคลื่อนโครงการประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอและแก้ไขปัญหาชุมชนสังคมมีความสงบเรียบร้อย สามารถแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชนและชุมชนได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพค่ะ ทางนี้ก็กำชับให้ทางสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดกำหนด Action Plan ขับเคลื่อนโครงการตั้งแต่ต้นปีงบประมาณอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม และให้สถานีตำรวจคัดเลือกเครือข่ายภาคประชาชนที่มีประสิทธิภาพ สถานีตำรวจละ ห้าสิบ คนค่ะ โดยจะต้องสามารถสะท้อนและร่วมกันแก้ไขปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชน และชุมชนได้จริงด้วย พร้อมกับทำความเข้าใจนะคะ กับชุดอาสาสมัครนะคะ ชุมชนให้ทราบถึงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการที่ถูกต้องด้วย โดยเน้นการสะท้อนปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนผ่านเครือข่ายภาคประชาชนให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบพบเจอในยุคปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายปัญหาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องไปดูกันนะครับว่าแต่ละปัญหาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการตำรวจจะสามารถลงไปให้ความช่วยเหลือได้มากน้อยขนาดไหน
อ่า
แต่ที่แน่นอนก็คือการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนการปราบปรามปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะฮะเรื่องของปืนแล้วก็ยาเสพติดก็ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนนี่นะครับที่จะต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจังหลังจากนี้กันต่อไปซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบนโยบายให้กับท่านผบตรแล้วก็ท่านผบตรก็จะมีการมาเกลี่ยงานนะครับให้กับส่วนต่างๆเพื่อที่จะดำเนินการหลังจากนี้กันต่อไปถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยทีเดียวนะครับพูดถึงยาเสพติดอาชญากรรมนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นต้นตอก็ได้เหมือนกันนะครับที่จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆในสังคมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็นำมาซึ่งปัญหาที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวซึ่งก็ถือว่านะครับมิติของสถาบันครอบครัวแม้ว่าจะเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดในสังคมแต่ก็ถือ่ว่ามีความสำคัญ
ใช ถูกต้อง
ไม่น้อยกว่านะครับมิติอื่นๆเลยทีเดียวเพราะว่าถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้นะฮะครอบครัวอบอุ่นสังคมอบอุ่นแล้วก็ประเทศชาติเนี่ยเกิดความเข้มแข็งมากกว่านี้กันต่อไปนั่นเอง
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางสถาบันการศึกษารวมไปถึงสถาบันครอบครัว
ครับ
ยิ่งต้องให้การดูแลใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยเรื่องของยาเสพติดนั่นแหละค่ะ ที่ยังคงเป็นปัญหาในภาคประชาชนและในสังคมที่หลายๆฝ่ายต้องให้ความร่วมมือด้วย
อืม
แล้วก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการดูแลพี่น้องประชาชน รวมไปถึงบุตรหลานที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ยิ่งต้องให้ความรักความเข้าใจความใส่ใจในการดูแลเป็นพิเศษค่ะ